เด็กเด็กจ๋าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรง เอ๊ะเด็กๆนั่งตัวตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
และคงความนิ่งเอาไว้ ฟังอย่างตั้งใจแล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิธราใจโพเป็นเด็กนักศึกษาฝึกสอนค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพัฒนาประภัยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปุญญาดาโพธิอภิยศค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงทิสาร พวกเราเป็นตัวแทนของห้องอนุบาล สามจุดสี่ วันนี้พวกเราจะมาเล่านิทานเรื่องในบ้านมีอะไร นะมีบ้านหลังหนึ่ง มีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยม มีคนล่ำลือว่าบ้านหลังนี้มีเสียงกุกกักกุกกักอยู่ภายในบ้าน จนมีวันหนึ่ง มีนายพรานสองคนผ่านมาพอดี จึงเข้าไปดูในบ้านว่ามีอะไร
นายพรานทั้งสองคนจึงเดินเข้าไปในบ้านและทันใดนั้นประตูบ้านก็ปิดทันที
นายพรานอยากออกจากบ้านหลังนี้เลยพยายามเปิดประตูแต่ประตูก็เปิดได้แค่ครึ่งเดียว
นายพรานทั้งสองคนมองไปรอบๆไม่เห็นอะไร จึงเดินไปรอบๆบ้านแต่ประตูหน้าต่างสองบานปิดดังปัง
นายพรานพากันเดินขึ้นไปบนหลังคาและมองลงมาไม่มีทางลงจึงช่วยกันดันหลังคาตกลงมา นายพรานเดินออกมาจากใต้ถุนบ้านนายพรานร้องเอ๊ะไม่มีอะไรเลยนะสักพักมีอะไรเลยนะสักพักนายพรานได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่ภายอยู่หน้าบ้านนายพรานจึงรีบวิ่งออกไปดูจนได้พบกับเจ้าหมาป่าและหมาป่าก็ได้วิ่งหนีนายพรานเข้าไปในป่า ไป นายพรานคนที่สองยังได้ยินเสียงกุกกักกุกกักภายในใต้ถุนบ้านนายพรานจึงมองไปรอบๆบ้านนายพรานก็ได้ยินเสียง เมียวเมียวออกมาจากใต้ถุนบ้านนายพรานก็ได้เจอกับเจ้าแมวเหมียวอีกหนึ่งตัว
เอ๊ะเด็กๆเข้าใจนิทานเรื่องนี้หรือยังคะ ถ้าเด็กยังไม่เข้าใจครูมี่จะมาสรุปให้ฟังค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่าเราไม่ควรเข้าบ้านผู้อื่นโดยได้รับอนุญาตค่ะ เพราะเด็กๆอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ